หรือว่าจะเป็นอย่างที่เขาล่ำลือกันนะ
แป๊บนึงนะสวัสดีค่ะผู้จัดการ
ฮัลโหลคุณอยู่ไหน
ฉันอยู่บริษัทที่จะไปคุยเรื่องเซ็นสัญญาค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะรีบกลับนะคะ
กล้าโกหกฉันอย่างนั้นเหรอ
สั่งอาหารเถอะน้อง ผู้จัดการคุณทำอะไรเนี่ย
เซ็นสัญญาอย่างนั้นเหรอ
ถ้าฉันไม่กลัวคุณด่าฉันไม่โกหกคุณหรอก
ไอ้นี่เนี่ยมันเป็นคนซื้อให้เธอใช่ปะ
อันนั้นฉันเป็นคนซื้อเองนะ
เงินเดือนเธอเท่าไหร่ทำไมฉันจะไม่รู้ถ้าเธอร้อนเงินเนี่ยอ่ะเอาไปรูดสิ
ใครเขาอยากได้บัตรคุณฮะ พี่ฉันรวยซะขนาดนี้ พี่ฉันรวยซะขนาดนี้ ฉันไม่สนเรื่องเงินหรอกนะ
พี่ชายอย่างนั้นเหรอ
ก็ใช่ไง นี่พี่ฉันเอง ไม่ต้องงงนะ ที่เขาเป็นลูกครึ่งเขาได้ฝั่งแม่มาเยอะ คุณก็รู้นี่ว่าแม่ฉันน่ะเป็นคนอังกฤษ
What the f are you crazy? หน้าตามันก็ดีว่าหน้าซัวเลยมึงน่ะ สมองน่ะมีอยู่บ่หัดคืดแน่